นะครับสวัสดีครับวันนี้พวกผมมาอยู่ใน forsaken นะครับสำหรับ map ซึ่ง forsaken อัปเดตนะครับผมอะไรเนี่ยอ่ะเราเริ่มเลย ซึ่งใช่นะครับนี่น่าเป็นจอดู skin ใหม่ซึ่งพวกผมต้องมาถ่ายคลิปซึ่งนี่มันตอนเช้านะครับท้ายผมกับมีแค่ผมกับแมมมอสสองคน forsaken นะครับได้อัปเดตตัวใหม่เข้ามานะครับสองตัวนะครับเป็น Survivor หนึ่งแล้วก็ Killer หนึ่งนะครับ Killer ที่เพิ่มมาใหม่เป็นโอ๊ยอะไร Killer เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับชื่อว่า guest หกหกนะครับผมแล้วก็ Survivor ตัวใหม่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้คือ veeronica นะครับ ซึ่งผมต้องมาเปิดคลิปในเซิร์ฟหลักเพราะว่ามันเซิร์ฟวีมันปิดเวลาไม่ได้แล้วนะครับคือมันต้องเหมือนว่าต้องมี วี ไอ พี นะครับถึงจะปิดได้ ซึ่งท้ายผมลงมาอยู่กันอย่างเงี้ย ซึ่งใช่เดี๋ยวต้องผมต้องรอเติมก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเล่นสักรอบนะครับเนี่ยครับแล้วลองเล่นลองซึ่งเดี๋ยวอธิบายกัน veeronica นะครับความสามารถมันนะครับก็คือเนี่ยครับเห็น มันจะมีสี่ skill นะครับ skill แรกนะครับบริการเนี่ยครับฉีดกราฟฟิตี้บนผนังครับฉีดฉีดได้สามโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่กล้าให้ฉีดเลยนี่หว่า ซึ่งถ้าถ้า veeronica ฉีดไอ อะไรนะกราฟฟิตี้แล้วนะครับมันจะสามารถใช้ skill E ได้นะครับผม skill E นะครับจะให้ veeronica ขี่สเก็ตบอร์ดนะครับผมโอ้ยแล้วปล่อยกูได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงให้กูรีวิวก่อน โอ้ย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 กูรีวิวก่อนเอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ และใช่ครับข้อเสียนี่ veeronica เป็นข้อเสียนะครับพึ่ง veeronica นะครับเนี่ยครับ มันจะไม่สามารถใช้ medkit ได้นะครับหรือไม่สามารถ heal ได้พิซซ่าของเอเลียสกับ medkit ได้นะครับข้อเสียของ veeronica แต่ข้อดีคือมันจะ heal ตัวเองได้ตลอดเวลาครับ ซึ่ง skill T veeronica นะครับจะเป็นการกดใช้แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับที่มันขึ้นอยู่ขอบขวาบนนะครับ กดปุ๊บมันจะฮิวเลือดอย่างนี้นะครับถ้ามีเลือดมากถ้ามันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว แล้วเหมือนมันจะขัดได้นะครับเพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งโดน อ่านี่ครับมันต้องฉีดให้เสร็จนะประมาณห้าวินะครับถึงมันจะฉีดเสร็จ ซึ่งใช่นะพอฉีดเสร็จนะครับ skill E ของ veeronica ปลดล็อกนะความสามารถมันและ skill R เป็นการปรับประเภทของสเก็ตบอร์ดนะว่าจะสลัดสเก็ตยังไงนะครับ ถ้าเป็นรูปโล่อย่างนี้นะครับถ้าชนใส่ killer แล้วอ่ะมันจะมันจะ knockback ใส่ killer ครับก็คือทำให้ killer ถอยหลังครับ ส่วนข้อเสียซึ่งมันอีไอโหมดผีผมไอโหมดเนี้ยผมจะไม่รู้ทำจะจะไม่ได้ว่าทำอะไรได้กับไอเนี้ยผีเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันเอาไอ้นนท์
โอ้
การถ่ายอยู่เนี่ยแม่งเซิร์ฟวีมันใช้ไม่ได้เว้ย
ฮะ
เซิร์ฟวีมันใช้ไม่ได้
ว่า
เข้ามาเลยแม่ง กำลังรีต้องมารีวิวเซิร์ฟหลักเว้ย ซึ่งเดี๋ยวผมสาธิตดูนะว่าไอ้โหมดโล่มันทำไงได้นะครับเดี๋ยว killer นะวะโอ๊ยโอ้โหแม่งรอบหลังเลย ไหนวะมาดิโอ๊ยเอาโอ๊ยต้องมาอยู่ซึ่งมันต้องอยู่ในโซนนะครับมันถึงจะใช้ได้ไอ้สเก็ตบอร์ดอะ มาดิมาดิ activate แบตเตอรี่แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ อ่าชนได้ครับแล้วก็ knockback นะแต่ killer แม่ง lag ซึ่งถ้าเวลากดสเก็ตบอร์ดนะครับมันจะเสีย stamina ด้วยนะครับตอนใช้ แล้วมันจะมีถ้ามันจะมีจังหวะนึงนะถ้าที่ตัวมันจะกระพริบนะถ้าตัวกระพริบเมื่อไหร่นะครับต้องกด spacebar เพื่อกระโดดนะครับผม แล้วมันก็จะเพิ่ม stamina ส่วนไอ้แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับวิธีเพิ่มนะครับผมก็คือการคือวิธีเพิ่มนะครับคือต้องไปซ่อม generator นะครับผมอ้าวจบแล้วเหรอ วิธีเพิ่มนะครับก็คือต้องไปซ่อม generator นะครับถึงแบตเตอรี่จะเพิ่ม ซึ่งนั่นก็คือน่าเป็น passive รวมๆ veeronica นะครับ ต่อไป killer ตัวที่สองนะครับเนี่ยครับ killer ตัวใหม่ครับ guest หกหกหกนะครับผม ซึ่งข้อมูลของมันนะครับความดับความยากการเล่นสามดาวผมลืมบอกเนี่ยเลือด สองพันห้าร้อย นะครับ speed ธรรมดาแปดวิ่งเร็วยี่สิบเจ็ดนะครับ stamina หนึ่งร้อยสิบ passive ของ guest หกหกนะครับระหว่างที่ survivor อะไรเนี่ย guest หกวิ่งไปหา survivor นะครับมันได้ที่ถูกไฮไลท์โดยไอ้ ability ของมันนะครับมันได้ speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไอ้แพไออีก passive นะครับ Blood Hunt นะครับเมื่อ guest หกหกการโจมตี guest หกจะติดสถานะชื่อว่า Hemohate นะครับผมความสามารถมันก็คือมันจะลดเลือดเต็มของไอ้ survivor คนนั้นนะครับ ซึ่งก็คือแบบมันทำให้เลือดเต็มน้อยลงอ๋อเนี่ยไอ้นอตแกเป็นพอดี
อ่าฮะ
โอ้ my god แล้วแม่งยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย โอเคมาไหนมาลองดู ซึ่งใช่นะครับ guest หกมันมี skill แรกของมันนะครับความสามารถมันคือกระโดดนะครับผมโอ้ยโอ้ย ไอ้ไอ้นอตกระโดดโชว์กันดูดิโดดโชว์กันดูดิ
กระโดดไปแล้ว
อ้าว โดดโชว์คนดูดิ
รอสิบห้าวิ
<laughs>
เรียบร้อยหนึ่ง
Oh shit ชิป อ่ะนะเนี่ยครับแล้ว skill ที่สองครับจะสามารถ guest หกจะหยิบปล่อยคลื่นเสียงมามาใส่ survivor นะครับผม จะทำให้ survivor ติดตาบอดนะครับแล้วก็แล้วก็ทำให้หันหน้าจอไปหา guest หกครับซึ่งไอ้ skill กระโดดเมื่อกี้แล้วมันจะกระโดดไปข่วนใส่ survivor นะถ้าจับโดน skill ที่สาม Blood Rush นะมันจะเหมือนจะ highlight survivor ทุกคนใน map นะครับผม ส่วน Blood ฮะส่วน skill สามนะมันจะมีมันแบบพิเศษด้วยนะครับก็คือเวลากดใช่ปะแล้วมันเวลาตี survivor นะมันจะ drop เลือดออกมานะผมตอนกระโดดโดนอะนะ กระโดดโดนแล้ว Survivor drop เลือดนะครับแล้วถ้า Survivor เก็บเลือดนะครับผมถ้าไอ้ guest หกเก็บเลือดตรงนั้นคน Survivor คนนั้นนะครับมันจะทำมาเพิ่ม stack นะครับแล้วถ้า stack เต็มเมื่อไหร่นะครับ skill สามมันจะเปลี่ยนนะครับจาก bot bot รัดเป็น bot hunt อันนี้ไงนี่ไงเนี่ยเฮอร์โมเฮดนะครับ แล้วเนี่ยมันจะติดสถานะแบบนี้นะครับผม ซึ่งทำให้เนี่ยครับเลือดเต็มมาตานะครับแต่วิธีแก้ก็มีนะครับผมวิธีแก้คือต้องไปให้เพื่อนฮิวให้นะครับ คือต้องให้เพื่อนแก้ให้นะต้องให้เพื่อนแก้ให้ได้ครับ วิธีแก้ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ่ะนี่ไงนี่ไงเนี่ยครับไม่ใช่ครับ guest หกมี Last Man กับ Noob นะครับผมมี Last เพลง Last Man Standing กับ Noob
I don't think
ฮะ อ๋อ
มันชาร์จเอ
ซึ่งเอาง่ายๆนะครับไอ้ skill ไอ้ตอนเก็บเลือดของ
ไอ้ killer มันชาร์จ
ฮะ อะไรนะ
ไอ้ killer มันไม่ชาร์จ
เออ อ่าซึ่งไอเกมเฮลเกตหกมันจะเหมือนนั่นนะครับผมมันจะเหมือนตัวชื่อว่า The Oni ใน Dead by Daylight นะครับก็คือมันสามารถเก็บเลือดเหมือนกันเลย อ๋ออ๋อ ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมาในอัปเดตนี้นะครับก็คือจอห์นโด milestone ใหม่ของจอห์นโดนะครับกับ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วเหมือนจะมี milestone ใหม่ของนูบด้วยนะครับเนี่ยครับ render ใหม่ของนูบ อ๋ออ๋อ ไอ้น้องนี่แกโดน loop ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยยิงขึ้นเสียงมันดิ โอ้ อ๋อไม่ไอ้โนตแกตีไม่เออนั่นแหละ อ่ามันไอ้นั่นอยู่ เออนั่นแหละ ปล่อยมันฆ่ามันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าถ้ามาดูนะว่าไอ้โนตจะฆ่าไอ้นูบคนนี้ได้หรือไม่ มาดูนะผมว่าว่าอ๋ออ๋ออ๋อ my god เอ่อ โอเคโนตจะมาเก็บแพ้แล้วแหละ อืม โอเคเดี๋ยวผมว่ามันน่าตัดไปตอนผมเล่นเป็นไอ้นั่นดีกว่าเกตโหหกครับคือ last man ของไอ้นั่นนูบกับเกตโหหกแต่ไม่รู้คนนี้จะรอดไหมนะ โอ้
ลูกคนนี้เล่นเป็น
เออ โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห โอกาสรอดก็จะน้อยมากแล้ววันนี้
เออรอด
แล้วลูกหนูคนนี้น่าจะรอด
โอกาสรอด อุ้ย เฮ้ยรอด
รอด รอดมากมาก
เออ
เออ
โอเคได้เป็นพอดีครับ อ๋อใช่ผมลืมโชว์อย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่นะครับ มันจะมีโซนอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมซึ่งสามารถเข้าไปได้ ซึ่งถ้าเราเข้าไปนะพอเราจะเนี่ยครับมันจะมีที่ซื้อ event skin นะครับ skin event ตรงนี้นะครับผม อย่างเช่นนี่นะครับ หลาย skin มากเลยนะครับตรงนี้ ที่ผมมีอยู่ร้อยสิบแปดอัน ซื้ออันหนึ่งอัน อะไรวะเนี่ย นูบ ซึ่งใช่ครับ candy ถ้าถามว่า candy หายังไงนะครับผมมันจะมี candy อยู่ใน map นะครับที่ต้องวิ่งไปเก็บเอา ซึ่งใช่ครับโอเคเริ่มละ
แล้ว candy เอาไปแลกอะไรได้
แลก skin ไง เอาไปแลก skin ได้ อ๋อใช่นี่ map ใหม่ โอ้ยใครวะน่ะ เฮ้ยผู้ทำ
โอ้ย ตายละมาถึงเราก็เจอเลย
อ๋อนี่แกเหรอ
อ๋อ ตายแล้วแหละเรา
เฮ้ย
โอ้ยแบบนี้ตาย มีแต่ตายครับ
นี่แกแล้ว
ยุคก็แค่ไม่นานหรอกเลือดเหลือเจ็ดละ
เดี๋ยวแกได้ไหมตูนสี่แล้ววะ
ได้ตอนนี้เราก็ได้อีกไม่นานละเราเราจะตายอีกไม่นานละ
อ๋อ ตาย
เรียบร้อย
หนึ่งศพ เกือบโดนเมื่อกี้ ตบ อืมอืม ไอ้นี่ดิพยายาม ตายใช่ไหมอ่าได้แล้วบัตรหัน บัตรหันเลย ซึ่งนะ guest หก stage นี้นะผมมันจะไม่สามารถโดน stun ได้นะครับ
Nice.
ซึ่งและใช่นะมันจะตีแรงขึ้นด้วย ตีไงล่ะ แตก และใช่นะครับมันจะมีเวลาทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าวินะครับผมในการในการใช้โหมดนี้ และมันจะเพิ่มครับก็ต่อเมื่อฆ่าใครสักคนหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวนี่ไปนี่ กลับมานี่ นี่ไงนี่ครับไอ้ค่าค่าค่านูพิเศษด้วยแล้วไอ้มอสเป็นนูบโอเคได้เวลาเก็บไอ้มอสมาฆ่ามัน นี่ไง ก็ถือว่าเล่นสนุกใช้ได้นะครับเกมโหก อ๋อเอามาละ เก็บเลือดเก็บเลือด นี่ไงล่ะ อ๋อ shit อึ้ง ตาย แตก บัตรลัด ไม่เป็นการดมกลิ่นนะผมว่า survivor อยู่ไหน อ๋อ fuck โอ้ยเซเลตกี้เนี่ย อืมนี่ไงนี่นี่ไง ได้ละบอททัน อย่างมัน ไอ้นี่กินไก่แล้วนะก็ โอ้ย โอ้ย มันนี่เลย อืมเรียบร้อย ไอ้มอด <laughs> อืม โอ้ย อืม ไอ้บอททันนี่กดได้ปะ ไม่ไม่ได้ ตายซะ อืมเรียบร้อย ซึ่งง่ายนะเหมือนว่า guest หกจะมี Milestone ด้วยนะแต่ประเด็นคือแม่ง ผมน่าจะฟาร์มไม่ทันนะเพราะช่วงนี้เวลาพวกผมค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งนี่นะคือ skin ทั้งหมดใน guest หกนะผม เรื่องนี้คือไออันที่ไอ้น็อตใช้ ซึ่งพวกจอห์นโดพวกอะไรอย่างงี้นะก็มี skin ใหม่นะผมเยอะเลยแหละอย่างเช่นเนี่ย Ancient Megalodon เนี่ยจาก fish เนี่ยมาไงเนี่ย โอเคนะผมว่านะมันก็ไม่ผมผมน่าจะรีวิวได้ไม่เยอะแหละเพราะว่า command เซิร์ฟวีก็ไม่ค่อยมีนะผม โอเคนะผมว่านะคลิปนี้ก็น่าพอไว้ก่อนสำหรับแค่นี้นะครับส่วนพวกผมขอลาไปก่อนนะครับ